เปิดปาน เปิดปานแล้วลุย ให้กูทุบหน่อย โอเคสอนสามอันตราย ครับวันนี้ก็มาถึงกันอีกครั้งครับกับวันที่จะสิ้นสุดชื่อเสียงของหยานนะครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยจะไม่มีอยู่ใน ROV อีกต่อไปนะฮะเพราะมันจะกลายเป็นทันจิโร่ไงล่ะ <laughs> โอเคครับยินดีต้อนรับสู่ Doyser Channel นะตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะฮะครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของหยานนะครับทันจิโร่คามาโดะนะจริงๆพอมันเป็นทันจิโร่ปุ๊บแบบบอกเลยว่าหยานนี่คือหายไปแน่นอนนะทุกคนจะไม่เรียกชื่อมันแล้วว่าหยานมันจะเรียกแบบทันจิโร่โอเคเรียกง่ายขึ้นเยอะนะฮะก็ดีนะฮะตามรอยแบบรุ่นพี่คิริโตะเข้าไปนะครับก็ไม่ค่อยมีใครเรียกอะไรกันแล้วเรียกคิริโตะกันหมดนะฮะวันนี้มาดูดีกว่าเราสุ่มกันเท่าไหร่นะครับก่อนที่ไปดูการสุ่มเนี่ยดอยขอเข้าช่วงขายของกันสักครู่นะฮะครับก็สำหรับคนที่สงสัยว่าปกติเนี่ยดอยเติม ROV ยังไงใช่ไหมปกติดอยเติมผ่านเว็บเติมเกมนะครับก็จะมีให้เลือกหลายเกมนะปกติเนี่ยดอยเติม ROV นะก็เว็บนี้แหละครับมันสามารถชำระเงินผ่าน ShopeePay ได้ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับเมื่อใส่โค้ดนะครับ ที จี เอ็ม เอ นะสองพันสิบสามนะครับก็จะรับโค้ดส่วนลดสิบบาทนะเมื่อเราเติมห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับอ่าก็ไปเติมกันได้นะครับโอเคครับก็กลับไปดูการสุ่มกันต่อนะฮะโอเคนะครับขายกันเสร็จแล้วนะฮะมาดูในช่วงการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ skin นี้นะทันจิโร่นะครับวันนี้ดอยเตรียมมาเยอะอยู่น่าจะพอนะน่าจะพอเริ่มที่เก้าคูปองคลิกเลยโอเคผู้เล่นจะมีสิทธิ์สุ่มฟรีทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับระหว่างสุ่มหากผู้เล่นเป่าน้ำเต้าแตกอ๋อมันเป็นวิชาฝึกการหายใจครับต้องเป่าน้ำเต้าให้แตกนะครับถ้าเป่าแตกก็จะได้รางวัลเรียงไปนะครับน้ำเต้าแตกครบห้าใบนะครับก็จัดไปนะทันจิโร่มีโอกาสที่แบบข้ามรางวัลไปได้ด้วยแบบดวงดีอะไรอย่างนี้นะครับเป่าน้ำเต้ายักษ์แตกนะครับได้ทันจิโร่ฟรีระหว่างการสุ่มนะครับแล้วก็สามารถเอาของสามชิ้นมาแลกได้เหมือนเดิมนะครับเป็นประจำกิจกรรมสุ่มนะครับอ่าสิทธิ์สุ่มฟรีเนี่ยถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับอ่าตั้งแต่วันนี้นะฮะก็อาทิตย์หนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวลองเริ่มสุ่มฟรีนะส่งมานะถ้าสุ่มฟรีได้เลยเนี่ยคือคลิปนี้คือจบเลยนะครับโอเคแต่ไม่ไม่เคยเป็นไม่เคยมี <laughs> เป่าน้ำเต้าไปฟืดหายใจเข้าลึกๆมาแล้ววะ โอ้โถแม่งขึ้น ล้มเหลวโคตรใหญ่ดอยเริ่มมาที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับจำไว้จำไว้โอเคไปลุยสิบครั้งฟืดเฮ้ยแตกแตกแตก <laughs> โอเคครับได้น้ำเต้าแตกมาหนึ่งแล้วโอเคเราต้องเป่าน้ำเต้ายักษ์ให้แตกฟืดนี่แตกแล้วสุดยอดแตกทีละอันยังไงแตกปอดฟืดโอเคล้มเหลวไอ้ท่าน <laughs> สงสัยปานเราจะไม่ค่อยดีโอเคกดดูที่ประวัตินะครับแล้วก็เลือกอัตโนมัติแล้วกดเล่นฟรีสิบครั้งจัดไปนี่ไป ล้มเหลวไปชัดๆเลยครับลุยต่อครับสิบครั้ง โหลดนานนี้แตกชัวร์นี่ไงบอกแล้วต้องโหลดนานแตกแต่อันเล็กกว่าอันใหญ่ไม่เห็นแตกเลยสามอันละส่งมาส่งดีนะขาดอีกสองอันเท่านั้นตอนนี้เราเสียไปนิดเดียวเองยังไม่เยอะมากนะครับถ้าอันนี้แตกไปก็ดีนะล้มเหลวโอเคไม่ไหวเท่าไหร่แต่ทำไมต้องใช้คำว่าน้ำเต้าแตกวะพูดแล้วมันดูกำกวมยังไม่รู้นะ <laughs> แต่จากประสบการณ์นะครับอันที่สี่อันที่สี่เนี่ยยากเสมอนะครับปึ๊บไม่แตกรัวๆนะครับฮึดเฮ้ยแตกแล้วเชี่ยอันที่สี่มาแล้วเร็วอยู่ตอนนี้หายไปประมาณเท่าไหร่นะหายไป สองพัน แล้วสี่อัน สองพัน มาดูว่าอันสุดท้ายอะเท่าไหร่มันครบห้าอันก็ได้ไงอันใหญ่ก็ได้อันสุดท้ายเท่าไหร่นะอันสุดท้ายเฉยๆเนี่ยตอนนี้ดอยขาดแค่อันสุดท้ายนะจัดไปกดไปเต็มปอดเต็มปอดเต็มปอดโอเคจัดไปอีกรอบเต็มปอด ไม่มีเลยรวบรวมกระบวนท่า ฟึดอืมอืมอืม ล้มเหลวรัวๆเลยการหายใจเราขัดข้องนะเนี่ย กติกาเขียนว่าโอกาสออก skin ถาวร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันน้อยกว่าเนสโกะอีกนะเนี่ยน้อยเนสโกะเขียนตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือได้น้ำเต้าใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าไอ้น้ำเต้าอันเล็กนี่เท่าไหร่วะเนี่ยสงสัยมากเลยฟืดอืมล้มเหลวล้มเหลวกันรัวๆฟืดอืม ยังไม่มีทรงเลยนะครับอืม มีหน้าทันจิโร่ตกใจเนี่ยกูก็ตกใจไม่สำเร็จเลยต้องฝึกนานแค่ไหนทันจิโร่กว่าจะเก่งเนี่ยปอดพังแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยแตกแล้ว โอ้โห แตกแล้วนะฮะแตกแล้วนะครับคอเนี่ยแตกแล้วนะฮะเท่าไหร่วะเนี่ยโดยสรุปนะโดยสรุปคร่าวๆเลยตอนแรกเริ่มมา เก้าพันเก้าร้อย เนาะเหลือ ห้าพันสองร้อย ดอยใช้ไปทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อย นิดๆนะครับคูปองนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย นิดๆนะก็ประมาณ สี่พันแปดร้อย แล้วกันดอยตีไว้อ่าอันนี้ถ้าดอยดูยังไม่มีการันตีนะมันไม่เขียนขึ้นมาอันนี้ดอยไม่รู้ว่ามีการันตีหรือเปล่าว่าการันตีกี่ครั้งนะสมมติแบบเกลือมากๆอันนี้ไม่ไม่ชัวร์ว่ามันการันตีไหมนะครับแต่ของดอยเนี่ยสุ่มประมาณ สี่พัน สี่พันแปดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้นะฮะก็สัตว์ทันจิโร่เนซึโกะเนี่ยเหมากระดานอยู่ที่ สี่พัน ทันจิโร่ ห้าพัน นะสมมติตี ห้าพัน ก็พอได้พอได้สำหรับ skin นี้นะครับเดี๋ยวขอรับ skin กันก่อนนะฮะ นี่ คามาโดะทันจิโร่นะ จะได้ใน art ไม่มี ปานตะวันนะครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับคามาโดะทันจิโร่นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อสำหรับทันจิโร่นะ โอ้โหแค่วิ่งก็เท่แล้ว นี่ปานวาลี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ต้องจำได้แล้วนะเบอร์เท่าไหร่ มารีวิว skin เหรอใช่แล้วสิ ไม่ใช่ท่าหนึ่งก็ฟินแล้ววะโอเค ทันจิโร่คุงไหนขอดูหน่อยสิพาซิบโอ้โห ดูแรงมากดูแรงโคตรๆเลย เอาวะดูโหดขึ้นรู้สึกโหดขึ้นทันทีจริงๆตัวมันก็เหมือนเดิมแต่รู้สึกโหดขึ้น แต่ว่าคิดเอง นะครับต้นเกมก็ กดดันเลนไปกัน เขาจะมาเขามา face check ไหม น่าจะไม่ face check ป่ะ โอเค คือเราพยายามใช้ passive ที่แบบท่าสองเอาไว้หลบเยอะๆนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเรา trade ยาวสู้ ถ้าเขาเขาสู้ดีๆเขาสู้ชนะนะแต่เราหลบได้นะครับเน้นแบบ เข้าแล้วก็ออกนะครับช่วงต้นเกมต้องยอมรับว่าตัวเราอ่อนนะอันนี้บอกตรงๆ มันได้แค่นั้นแหละไอ้ทันจิโร่เนี่ยอย่าคาดหวังกับมันเยอะ <laughs> ยิ่งคาดหวังก็จะผิดหวังนะครับ เป็นอ้อย damage เนาะ แพนด้ายังแอบเอาแพนด้ารีเลือดชิบหาย
ถอย
เราต้องฟาร์มก่อนวะ นิดนึง โอ้ท่าสองสวยมาก สวยแบบสวยจนฟิน <laughs> คือท่าสองปกติมันจะเคลื่อนที่เป็นครึ่งวงกลมไว้แต่ว่าอันเนี้ย มันเคลื่อนที่ยังไงดูไงก็เป็นก็แบบมันเลื้อยอ่ะมันเลื้อย มันทำให้ skill มันดูพริ้วขึ้นแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเอาเหรออย่าเลยคนเยอะ
ถอย ระวังป่าด้วย
เอาขนาดนั้นเลยเหรอ ฟิกเลยวะ <laughs> เจอปานเจอปานตะวันเข้าไป เราก็สู้เขาไม่ได้จริงๆอะตามหลักการละ ด้าเล่นง่ายกว่าเยอะเลย โอเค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 เรายังอยู่ได้เรายังอยู่ได้ โอเคโอเค นี่ท่า warp เดี๋ยวดอยชอบท่า warp ของเนซึโกะมากกว่านะแต่ skill ของทันจิโร่นี่สวยมากเลยต้องยอมรับจริงๆต้นเกมเนี่ยตอนนี้เราเจอเป็นตัว fighter ค่อนข้างจะเยอะตัวแบบ assassin ค่อนข้างจะเยอะนะต้นเกมออกแค่เจาะเล็กพอนะ จริงๆดอยก็ศึกษาท่านไอตัวของหยานมาเยอะแล้วนะมันก็ตัวค่อนข้างแบบเกิดด้วยสิบสองครับต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับยืนเลนให้แบบทรงๆให้ได้นะอย่าอย่าอย่าบวกเยอะนะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจ บวกในช็อตที่ตัวเองมั่นใจพอช็อตไม่มั่นใจก็ถอยอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็นของแท้งชิ้นหนึ่งนะดอยใช้เป็นฟอสเคปไปกันตานี้นะครับ ข้างบนโดนนะ บวกกันหนักเลย
An ally has been defeated.
รอก่อนกำลังไป
An enemy has been defeated.
ทัน
ต้องการกำลังเสริม
ไปลุย ไปครับไปครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาวะ ได้นะได้นะ เกี่ยวไม่โดนฟอนเล่นไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่น่าถึงนะ ถอยกันถอยกันโอเคสวยละสวยละ เพื่อนได้คิวก็โอเคละ ต้นเกมเราแบบจริงๆเราต้นเกมเราไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องรวยก็ได้นะรวยไปก็แบกไม่ได้ <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยตัวเราเก่งขึ้นตามเลเวลนะครับเวลสิบสองอะเริ่ม มันใช้ของแค่ชิ้นเดียวที่เรามองว่ามันจะเป็นก็คือตัวของมูลานะ หลังจากนั้นคือแบบพอได้ของมาแล้วก็คือยังไงก็ได้นะครับ แบบเล่นเรื่อยๆนะ อาจจะมีของกันหรือของ damage เล็กน้อยทำให้ตัวมันแรงขึ้นอึดขึ้นนะครับแต่ว่า เราว่าคอยเทพจริงๆอ่ะคือมูลานะครับทำให้ตัวมันเล่นสบายนะ สองตัววะ ถ้าหนึ่งมันดูแรงขึ้นจริงๆมา ต้นเกมมันต้องประหยัดมานากันนิดนึงนะ ไม่เห็นแพนด้าว่ะ โอเคแพนด้าเอาซ้ายนะครับ นะครับ โอเค มาวะคิวแรกเราหนึ่งต้องไปรับเพื่อนไหม น่าจะน่าจะไหวอยู่ <laughs> เวลาจะหมดละ <laughs> ได้แหละมั้ง ถ้าเวลาจะเตรียมแจ้งส่วนใหญ่พยายามใช้พาสซีฟท่าหนึ่งนะครับแรงกว่าเยอะนะ โอเคได้ฟอสเคปละเดี๋ยวค่อยกลับมาขึ้นมูลานะครับ เราขึ้นมูลาตอนนี้กำลังดีเลย เพราะจริงๆได้มูลามาต้นเกมมันก็ไม่ค่อยแรงนะเพราะเราอ่ะมีจอกเกาะจริงๆอ่ะคือเวลสิบสองครับ ตีเสร็จหมดแล้ววะแต่มันมีมานาถอยกันไหม แต่ว่ามันก็ต้องยืนว่ะอาจต้องเคลียร์แบบนี้ค่อยถอยนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยว ฟาร์มลำบากครับ ก็ไม่เข้าวะเข้าก็ได้ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น เล่นอย่างต้องใจเย็นๆนะครับจำไว้ว่าใจเย็นๆเพราะยังไงตัวมันก็ต้องใจเย็นอยู่แล้วถ้ารีบเล่นไปก็ไม่เกิดนะเพราะว่าต้นเกมเนี้ยเล่นไม่ได้นะอย่ารอเวล เวลสิบสองอะ ปานตะวันมาแล้วต้นเกมนี่เป็นปานวาลีไปก่อนนะ ยังไม่อัปเกรด นี่พอใส่กับเอฟเฟกต์เดิน
โจมตี ไวโอเลต
เป็นน้ำสวยจริงๆ แต่เราว่าท่าสองมันสวยมากเลยสวยสวยจัดๆคือคนแบบไม่ชิน skill นี่คืองงนะว่าสไลด์ไปด้านไหนเนี่ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เพื่อน กูโดนละ เดี๋ยวทำกลางไว้กัน อย่าค่อยว่ากัน
An ally has been defeated.
อืมไม่ได้วะ ยังไม่สิบสองนะไม่ไม่มีคอมโบต่อเนื่อง ไงอ๋อมันมันเหมือนในการ์ตูนในการ์ตูนมัน มันจะฟันต่อเนื่องได้อ๋อแต่กว่ามันจะทำได้มันก็ อี พี หลังๆไงมันก็เลยตอนสิบเวลสิบสองเพิ่งทำได้
An enemy has been defeated.
อ๋อโอเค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  ถูกไหม <laughs> อันนี้ดอยมโนนะครับ <laughs> ก็ทำไปว่าไปตัวของทันจิโร่มันต้องเก่งเวลสิบสอง
Dragon and Slayer have evolved. You have defeated an enemy.
จึ๊บโอ้ยเชี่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 ย จะหลุดโอเคไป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  <laughs> ยังยังได้เท่อยู่ เนี่ยเกือบ เกือบแล้วเกือบได้ไปหาน้องชายแล้วไม่ อันนึงนะ ถ้าออก damage เนี่ยดอยแนะนำเป็น สิ่งที่เรียกว่าดับแดงนะครับ รุนแรงถึงใจ
Has destroyed a tower.
อย่างลำเนียนป้อม เรียกยันบ่อ
An ally has been defeated.
เอ๊ะ ว้า ปานตะวันนะโซเท่ บึ้ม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 เวลาท่าสองเปลี่ยนเป็นอ่าเวอร์ชันสิบอ่า ulti เนี่ยมันก็จะเป็นแบบครึ่งวงกลมเหมือนเดิมแล้วแต่เป็นไฟแล้ว
Your team has destroyed a tower.
แต่ท่าหนึ่งแม่งเท่จัดเลย <laughs> ท่าหนึ่งตอนโดดทุ่มไม่เกือบครึ่งจอ passive ก็เท่ passive ท่าสองก็เท่ เล่นตัวนี้ก็คือไม่มีอะไรกับฟินอย่างเดียว แต่สิบสองแล้วเราจะ เราจะใช้กระบวนท่าการหายใจแบบพิเศษได้แล้ว <laughs> เพราะตอนนี้ยังหายใจไม่ติดคออยู่เงี้ยหายใจติดคอไม่ยอมรี passive เดี๋ยวเราอ่านนะครับอาจจะมี spoil นิดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่น่าเกี่ยวกับเกมเท่าไหร่
An ally has been defeated.
ไปครับยังไง ไปสิบสองแล้วไป
Has been defeated.
เปิดปาน
An ally has been defeated.
เปิดปานแล้วลุย
Onslaught. An ally has been defeated.
ให้กูทุบหน่อย
Ultimate.
โอเค เท่อยู่
Bloodbath.
เอาวะเอาวะเปิดปลานเมื่อกี้โดนเอนโซเหวี่ยงอะเมื่อกี้จะทุบ passive ไปสามรอบ ไม่ติดสักที <laughs> เอ็กซีซีอะไรเยอะแยะไปหมด ทันจิโร่ โดนขัดปลานรัวๆเลยนะ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โดนขัดปลานนะยังไงดีจัดไหมไหวไหมสองหนึ่ง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พ่อทันจิโร่บอกว่าอะไรนะ ปานนี้มันจะสามารถลำไปได้เรื่อยๆปะ มันจะไม่มันมันทำให้ผู้ใช้เหนื่อยนี่ไงแล้วก็เลยใช้ ulti ได้เรื่อยแต่ทำไมมึงใช้ได้ไม่สิบสองวะ หรือต้องต้องแบบฝึกนิดนึง เดี๋ยวเก่งเลยมันไม่โชเนน นะ
An enemy has been defeated.
งั้นดอยต้องไปยินบอลว่ะ
An enemy has been defeated.
ตานี้จริงๆดอยอยากให้ออกของแท้งมากกว่าเพราะว่าตัวกายภาพค่อนข้างเยอะ
Onslaught.
อาจจะออกอย่างนี้นะครับ ที่ออกตัดเลือดก็ได้นะแต่ ดอยคิดว่าออกแท้งอย่างนี้น่าจะ
Your team has destroyed a tower.
ทนกับ assassin ด้วยกันง่ายกว่า ตัดเลือดมันเกาะเยอะแต่พลังแต่มันไม่มีพลังชีวิตอะมันยืนได้ไม่นานอะ ส่วน The Fat เราว่าหลบหลบเอาน่าจะพอได้ตัวมันแบบระยะใกล้ แต่ตัวเราเราว่าเนี่ยมันไปเน้นหนักทาง split push นะครับก็คือแยกดันเก่งมากนะ แบบว่ามันสามารถเรียกคนมาได้เยอะไง ข้อข้อดีมาเลยคือมันเก่งช่วง late game มากแบบเวลสิบสองต้นไปคือเก่งมากต้นเกมคือแบบอ่อน <laughs> ใช้คำว่าอ่อนเลยนะก็คือมันทำอะไรไม่ได้ต้นเกมก็เห็นดอยยืนแต่เลนนะครับเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะแบบไปช่วยเพื่อนก็แบบพยายามใช้ skill ให้เป็นประโยชน์แค่นั้นนะครับแล้วก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับก็เอาเท่าที่ได้ โอ้โหโหเยอะมากเพื่อนถอยมาเถอะ เรายังไม่กล้าเล่นเลยเยอะไป จริงเราต้องเป็นคนไป split push นะแต่ทำไมเพื่อนถึงไม่ยืนเล่นมาเล่นเลนเราอะ เนี่ยแปลกๆแปลกๆจริงๆอะเราอยู่เลนนั้นถูกแล้วนะ เพราะว่าเลนถ้าเรายืนเลนตรงข้ามเลน dark ไงเดี๋ยวพอ dark เกิดเราก็จะเป็นคนดึง space ให้เพื่อนได้ ตอนนี้เพื่อนเป็นคนดึง space ป่ะ โอ้โหเขาสักกันหนักเลยว่ะเราเราไปซ้อนตัวเราเก่งมากนะครับเวลาซ้อนแบบซ้อนสามอันตราย
Shut down. Dominating. Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แตก ลึกไปหน่อยวะนี้
Shut down.
ชัดดาวเลยวะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าสองมาไม่ทันวะมาแต่วันเราเจ๊งเลยเมื่อกี้ ulti ไม่ถึงเอนโซอ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะแต่ได้ ถ้า ulti ถึงเอนโซน่าจะได้ค่านะ บอกเพื่อนว่าขอหนึ่งห้าได้ไหม <laughs> โยนหาเรื่องโยนหนึ่งห้าไหววะมีตังหมื่นหนึ่งไม่น่าไหวนะไวโอมันน่ายิงเราแตกถ้าฆ่าไวโอได้ก่อนเดี๋ยวว่ามันน่าจะพอหนึ่งสามไหวนะเก็บไวโอก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปโดนแฟตต่อยมากถ้าเรามีเกราะเยอะหน่อยเกราะเราเก้าร้อยเนี่ยน่าจะรับ damage ได้เยอะอยู่นะครับจากพวกโบเคนอะไรเงี้ยแบบเอนโซเป็นโบเคนนะ ซูก้าเป็นโบเคนอะไรเงี้ยเราสู้สบายนะครับถ้าเขาเลือกของแบบแบบนี้มา กวนตีทุกจังหวะนะครับกัน damage อะไรเงี้ย เนี่ยพยายามมี stack ท่าส้มไว้นะครับ ตอนแบบจะออกเลนหรือจะไปเดินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะพร้อม fight มากกว่านะครับ สมมติมีคนมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ ถ้ามี stack ส้มอยู่ ก็พยายามใช้ท่าสองแบบท่าสองฟรีไปเนาะ แล้วก็ใช้ถ้าแบบเคลียร์ wave หมดก็ใช้ท่าสองทิ้งไว้เลยนะครับ อย่างนี้ ถ้าสมมติมีใครมาก็ได้ใส่ได้เลยนะ แต่ตอนนี้ดูเลนก่อนนะ อย่าเพิ่งเดินไปเยอะนะครับ โอเคเงี้ยมาเยอะไปนะครับ สามตัวเดาว่าเยอะไปหน่อยเดแฟตโผล่แล้วอย่างน้อยก็เดาว่าน่าสองสามตัว เนี่ยใช้ท่าหนึ่งทิ้งไว้นิดนึงก็ยังดีนะครับอย่างน้อย แต่เขาน่าจะมาเยอะนะรอบนี้ลองไปดู
Infinite Slayer has appeared.
อยู่บัวเขาใส่กันแล้ววะ
An enemy has been defeated.
เนี่ยผมมุมดีอยู่นะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้
An ally has been defeated.
โอ้โหไม่ทัน กดก่อเกิดไม่ทัน
An enemy. Enemy
มือช้า เมื่อกี้โดนซีซีแพนด้าปะเมื่อกี้กำลังจะโดดทุบแล้วไบโอไม่ตายไปสามทีแล้วเมื่อกี้กระโดดทุบง้างกระโดดทุบง้างท่านี้ท่าเดียวเลยเล่นในตัวหยานมันเนี่ยมีท่าเดียวเลยที่ติดใจเนี่ยท่านี้การติที่มันโดนขัดได้นิดหน่อยแต่ว่าอันติเราว่ามันแบบโดนขัดมันก็อารมณ์เหมือนฟอร์เรนโดนขัดติไง
kill.
แต่ท่าหนึ่งทันจิโร่เนี่ยมันช้ามากช้าแบบช้ามากเอาว่าตึงๆนะ
Your tower has been destroyed.
แปลกๆนะ เงินเงินไม่ตามเยอะนะเงินไม่ตามเยอะนะอีกฝั่งพลิกได้นะ นะครับ
You have defeated
มีคนล็อกให้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำไงละ
Your tower has been destroyed.
โอ้โห แปลกๆ คนน้อยกว่าวะ
An ally has been defeated.
ไม่ค่อยดีไม่มีอันติด้วยเล่นไม่ได้
An ally has been defeated.
โอ้โห เรียบร้อย อันติหมดแล้วเวลาเหมือนตายแล้วเหมือนเสียอันติไปเลยไม่น่ารีบไปช่วยเพื่อนเลยเห็นเพื่อนแทงให้อยู่ก็เลยลองเข้าสักหน่อยอันนี้เอาเอาตรงๆนะตอนนี้มูลาไม่คุ้มมากนะเพราะตัวบางเยอะไปหน่อยแต่ถ้าอีกฝั่งมีแทงสักตัวเดียวคุ้มละพอไปอย่างนี้จริงๆ spear บางครั้งก็อาจจะพอได้นะเพราะเจาะเกาะเรามันแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ว่า แล้วไงเกาะอีกฝั่งมันอย่างมากก็สี่ห้าสามสี่ร้อยมันไม่เยอะมากอะไรเงี้ยนึกออกไหมเกาะศัตรูเท่าไหร่วะเนี่ยเนี่ยเกาะศัตรูหกร้อยสี่ร้อยกว่าๆไม่เยอะมากนะถ้าเปรียบเทียบกับเจาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามันไม่ได้เดือดมากขนาดนั้น ก็มีโอกาสโผล่ซ้ายนะ สวย
An enemy has been defeated.
เจนตรงขวา
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ แต่ยังรอดอยู่โอเคสวยอยู่
Ultimate.
โอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะโอ้โหเดือดเดือดเดือดไปไหม <laughs> แต่โมเดลแปลกๆนะตอนยืน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้นะครับครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของหยานนะครับทันจิโร่นะฮะ skin นี้สวยมากว่ะสวยแบบ ประทับใจประทับใจอาจจะเป็นเพราะเราเป็นแฟนการ์ตูนอยู่แล้วด้วยมันก็เลยแบบว่าอินมากขึ้นเวลาเล่นนะครับแบบเอฟเฟกต์มันสวยนะดอยชอบลายเส้นของเอฟเฟกต์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะแบบว่าแบบไฟแบบเป็นแบบภาพวาดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำก็เป็นภาพวาดนิดๆอะไรเงี้ยสวยดีสวยดีนะครับก็สำหรับคนที่เล่นหยานนะบอกเลยว่าคุ้มมากนะคุ้มมากนะครับบอกเลยว่าเพราะ skin นี้เนี่ยน่าจะมีคนเป็น main หยานมากขึ้นหลายคนมากๆแน่ๆนะครับน่าจะตามไอตัวคิริโตะไปแบบตามๆกันเลยนะแต่ว่าถ้าใครไม่เล่นหยานก็บอกเลยว่าก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะแต่คือแบบมันสวยไงมันก็น่าเก็บแหละแต่หมายถึงว่าตัวหยานตอนนี้ต้องบอกตรงๆก่อนนะอันนี้ดอยแบบพูดแบบไม่อวยจนเกินไปนะคือตัวมันเล่นยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะอ่อนกว่า meta ค่อนข้างเยอะถามว่ามันมีช็อตเล่นไหมมีก็คือช่วง late game ไปเลยเวลสิบสองขึ้นไปเล่นได้ดอยมองว่ามันเป็นตัวที่เก่งแบบเก่งเลยนะเวลสิบสองคือเก่งแบบพอแบกได้เลยแหละโชว์ได้เหมือนฟอร์เรนโชว์ได้เหมือนลอเรียวเลย late game นะ late game คือโชว์ได้นะครับแต่ว่าต้นเกมถึงเวลสิบสองคือทำไม่ได้นะครับไม่มีให้ทำคือแบบมันก็ทำได้นิดๆหน่อยๆแบบว่าแบบตอดๆนะครับแบบว่าแบบเป็นตัวเติมอ่ะได้แต่ว่าถามว่าจะทำเองจบงานเองปิดงานเองได้ไหมทำไม่ได้นะครับสำหรับตัวของหยานต้นเกมทำไม่ได้แต่พอ late game แล้วเวลสิบสองเป็นต้นไปในตัวของหยานมันจะเก่งขึ้นมากจาก ulti ที่มันปลดล็อกทำให้ใช้ skill แล้ว passive คอมโบรัวๆได้นะครับแล้วก็บวกกับใช้ ulti ได้หลายรอบด้วยมันก็จะค่อนข้างจะพริ้วมากนะครับอะไรอย่างนี้บวกกับ cooldown ที่เรามีไอเทมไปเยอะเนี่ย cooldown มันก็จะน้อยลงถ้าสอง cooldown ประมาณ สี่ห้า วิอะไรอย่างนี้มันก็ใช้แป๊บเดียว cooldown วนรัวๆอะไรอย่างนี้มันก็ทำให้ตัวของทันจิโร่เนี่ยเริ่มเก่งขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับถ้าเราผ่านช่วงต้นเกมไปไม่ได้นะตัวของหยานจะอ่อนมากนะครับหรือถ้าโดนกดหนักๆนะกดจนแบบไม่มีไอเทมแบบเงินห่างกันสองสามพันเนี่ยสู้กับศัตรูไม่ได้นะหมายถึงครับศัตรูที่เราจะสู้ด้วยเงิน เก้าพัน เราเงิน หกพัน อะไรเงี้ยสู้ไม่ไหวนะครับมันยากไปต่อให้เราจะแบบเวลสิบสองแล้วปลดล็อกหมดเทพก็เถอะแต่ก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเล่นเกมทรงๆไปได้ทั้งเกมนะเงินเท่าอะไรอย่างนี้เราว่า late game ตัวของหยานก็แบกได้แต่ถ้าในมุมมองดอยเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบกับพวกตัวประเภทเดียวกันอย่างเช่นไอริที่เกิดไวๆมันก็ไม่เกิดไวหรอกไอริก็เกิดช้าเหมือนกันนะแต่ว่าไอริเนี่ยมันสามารถเล่นได้นะคือต้นเกมไม่มี damage ก็จริงแต่ ซี ซี ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็เอาความสามารถในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูงนะเอาตัวรอดเก่งไอริก็จะเคลียร์ wave เก่งนะครับอะไรอย่างนี้เก่งแต่ทันจิโร่เนี่ยมันจะ คิวเอฟไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะแล้วก็ต้นเกมเนี่ย ซี ซี ให้เพื่อนก็ไม่ได้เยอะมากนะ ulti ประมาณครึ่งวินะ passive ท่าหนึ่งที่ใช้แล้วมีโอกาสโดนขัดง่ายสุดๆนะก็เลยแบบมี ซี ซี ไม่ค่อยเยอะถ้าเปรียบเทียบกับไอรีดอยมองว่าไอรีอาจจะดูเล่นง่ายกว่านะในช่วงต้นเกมนะแต่พอ late game เนี่ยตัวของหยานจะดูเล่นง่ายกว่านะครับแต่ว่านั่นแหละอย่างที่พูดไปนะต้องยื้อไปถึง late game นะสับหยานนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวนะสับทันจิโร่คามาโดะนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน